สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้านะอาญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ใครที่ยังไม่กด Like กด Subscribe ใครกด ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวย ขอให้หล่อกันทุกท่านนะครับ กระผมลุงหนวด Morticia มาแวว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 มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นน้องแคท หรือ Katarina แม่สาวเล่นมีดแห่งเมืองนักซัสที่หมายปองของชายหลายๆคน มาร่วมกันเชียร์และส่งกำลังใจให้น้องแคทกันด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย Let's go
Welcome to Wild Rift.
เก้าเก้าเก้า
No going back.
ว่าให้ให้ให้
Come on, live a
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้โหไอหมอดู
One fair. Keep friends close and enemies guessing.
ไอหมอดู ไอหมอดูติดเหลือง ตอนนี้กูเหลืองแล้วโอ้โหเลือดเลือดกูจะเหลืองแล้วตอนนี้โอ้โหไพ่เหลืองมาเลย เฮ้ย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  อ้าลาดไม่ได้
Only fools hesitate.
เฮ้ยโอ้ยจั่วไพ่มาแล้วมันจั่วไพ่มาแล้วโอ้ย โอ้ย อืม เออมึงเคลียร์คลิปไปเลย
Why? Because I can.
ค่อยเอาก็ได้เว้ย เฮ้ยเว้ยโอ้โหไพ่ไพ่ อืม โอ้ย
Let the bloodshed begin.
โอ้โห คีปก็ไม่ได้ โอ้โหโดนกดยับว่ะ ว้ายโอ้ โห
I can't wait.
เข้าไปก็โดนไพ่ออกมาก็โดนไพ่ เฮ้ย โอเคเพื่อน
Enemy missing.
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนอ่ะเคน
Yes, yeah.
เคนถอยไหม
To the point.
First blood.
ไม่รอด เฮ้ยมันหายนะเพื่อนมันหาย โอ้โห
Enemy double kill.
double kill
Ally slain.
โอ้ยกลิ่นไม่ค่อยดีเว้ย
Keep friends close and enemies guessing.
ใจเย็นนะเพื่อน มามาสู้ไหวเพื่อน เราต่อให้มันก่อนสองตัว เราจะเอามันกลับมาเป็นสิบตัว
Love for Noxus!
เจาะ หายหายหายเฮ้ยหายหาย
Enemy missing. I can't wait.
โอ้โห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  มันจะไปตุ๋ยเพื่อนเราไหมเนี่ย อ่าฮะมานี่เอง มา มาไอหมอดู ไอหมอดู ไอหมอดูโอ้ย โอ้โหจั่วไพ่มาแล้วมันจั่วไพ่มาแล้วออกไม่ได้จั่วนี่หว่า
Only fools hesitate. Let's dance.
เฮ้ยหายหาย มันหายเพื่อน
Enemy missing.
อะโจ อะโจ
Engage.
โจ
Keep friends close.
มาเด้มาเด้มาเด้
Engage.
อะโจ โจมีดปากหัวไปเด้เฮ้ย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  โอ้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 มาทำอะไร มาทำอะไรหมอดู
Is that fear I smell?
นี่หมอดูมาเด้มาเด้โอ้ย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  เฮ้ย อันตรายเพื่อน
Danger.
กำลังไปกำลังไป เออเฮ้ยเฮ้ย กำลังไปเพื่อน ไอ้เคทลินเคทลินโดนแน่โดนกูแน่เคทลิน โดนกูแน่ว้าว ว้าว
Slain an enemy. Enemy missing.
เสร็จยาด
Unlocked. Engage. Engage.
เออขอกลับไปออกของก่อนเพื่อนโอเคเดี๋ยวเรามา โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
Intriguing.
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอเค
Slain the dragon. Engage.
โอ้ยมันได้ แมงกุจิ
Enemy team has slain the enchanted ensemble.
ไม่เป็นไรเพื่อนโอ้โหมันปล่อยกลางแล้วมันปล่อยกลางแล้ว
Enemy team has summoned the enchanted ensemble in the mid lane.
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์แมงกุจิก่อนโอเค
Let the bloodshed begin.
อันแน่หมอดู
I can't wait.
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโดนตอด ไอ้แหน่ฮะแหน่ บาปเข้าไปดิวู้เอ้ยมีเพื่อนมาแจม เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมาเด้มาเด้ วู้ วู้ว้าวว้าวว้าววู้ ไปแล้วไปแล้วจ้า
Keep friends close and enemies guessing.
นั่นแน่ใครมาวางน้ำผึ้งไว้แถวนั้น ไหนหมอดูอยู่ไหนจ้า โอ๊ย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 กูโดดกูโดด โอ้โอ้โอ้โดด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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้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 หมอดูไปแล้วหมอดูมันไปแล้วนั่นเราเอาคลิป
Enemy slain.
สว ยเดี๋ยวผมทำกลางให้เพื่อน หวานเจี๊ยบอย่างงี้เลนกลางหวานเจี๊ยบ
To the point.
โอเค
Enemy slain.
อ๋อได้ป้อมดิได้ป้อมดิได้ป้อม
Let's dance.
แตก ต้องได้แตก ความต้องแตก ไปคลิป ไปไกลๆก่อน คลิป
I can't wait.
โอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้โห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 
You have been slain.
หิวป้อม หิว ป้อมมาดิ
Enemy turret destroyed.
โอ้ เสียชีวิตเลยจ้ะ เฮ้ยกำลังไปเพื่อนกำลังไป
On my way, on my way.
กำลังไป
I've made my choice.
วิ่งไปแล
On my way.
้ว สวยเฮ้ยกลางโดนกลางโดน
Enemy turret destroyed. Retreat from the enemy champion.
ไม่น่ารอด
Ally slain.
โอ้ ยกลางสามเพื่อนกลางสาม เฮ้ย อะไรทีโม่มาทำ
Why?
อะไร
Because I can. Let the bloodshed begin.
โอ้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  โหแรงกันนะเนี่ย
Enemy slain.
สวยเพื่อนเฮ้ยถอยไหมถอยไหมถอยถอยถอย
Ally slain. Retreat.
Only fools hesitate.
เอ้ยระวังนะ carry โดน รอดไหม carry กำลังไปเพื่อน
Ally slain.
โหโถม มันโถมมาดิ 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 โอ้ยโอ้ยโดนไพ่โดนไพ่
Why? Because I can.
ท่านแน่ถอยก่อนถอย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  carry ไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเพื่อนเดี๋ยวคุ้มกันให้กลับบ้านกลับบ้าน มา
Engage.
ท่านแน่หลบแบบดิจิตอล มาเด้มาเด้ โอ้โหแต่กลางเข้าอ่ะดิน่าจะแตก
Middle turret is under attack.
ไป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  ว้าวมาแล้ววู้
Enemy slain.
วู้ วู้
Next time,
วู้โอ้ย
run.
โอ้โห
I've made my choice.
โอ้ยถอยก่อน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 ถอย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  โอ้ยเฮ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 ้ย ไม่ได้ว่ะเพื่อนเข้าไม่ได้ว่ะ
Enemy slain. Attack the dragon.
โอ้ โอ้โดนดิโดนดิวู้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 
Ally slain.
วู้ โอ้โหรอดโอ้โห มันกลิ้งไปแล้ว
Attack the dragon.
บ้าเอ้ยลอยนวลว่ะ มาเพื่อนมาก่อนมาก่อน โจะโจะเอ้ยตัวอะไรมา โจะโจะโอเค
Your team has slain the dragon.
very good very good เดี๋ยวไปเคลียร์บนให้เพื่อนเดี๋ยวทำบนให้
Why?
เฮ้ยเอาอยู่เหรอ ถอยไหมถอยไหม
To the point.
โอ้โอ้โอ้ ท่าไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดี
Ally slain. Ally slain.
อยู่ไหนวะ โอ้ตายสอง โอ้ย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 โอ้โห
Enemy double kill.
โอ้โห
Ally slain.
โอ้โหถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Only fools hesitate.
มันโผล่มาดิ
Engage. Attack Baron.
โอเคเพื่อนโอเคโอเคไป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 รวมรวมรวม โอ้มันรู้ว่ะ
I can't wait.
Attack Baron.
มันรู้ว่ะมันรู้ว่ะ โอ้โห
The enemy team has slain Baron Nashor.
เอาไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งยอมดิเพื่อนอะไรเนี่ย มาแล้วโอ้โหโอ้โหตามอยู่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  ปาหัวไป ปาหัวต่อ ต่อโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโดนล่อสือ โอ้
Top turret is under attack.
โห
Enemy killing spree.
โอ้
Enemy triple kill.
อะไร จะถือขนาดนั้นแลมมัด
Enemy rampage. Shut down. Ally slain.
เออ
Enemy killing spree.
หมดตี
Eight.
เอส
Turret lost.
โอ้โห
Middle turret is under attack. Turret lost.
อย่าเพิ่งจบนะเพื่อนรอก่อน รอกันก่อ
Inhibitor is under attack.
น เฮือ
Turret lost.
เออเอ้ยอย่าเพิ่งจบเด้อย่าเพิ่งจบเด้มาแล้ว
No choice. My pleasure.
โอ้โหโอ้โหคีบตีแรงมาก โอ้ย
Intrigue.
Turret lost.
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
Only fools hesitate.
แสบมากแรมมัด โอ้โหสักคงกระพันปะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Let the bloodshed begin.
ยิบมันตีแรงอ่ะ
To the point.
เฮ้ยรวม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 
You've got dangerous eyes.
Turret lost.
ล่อปะเนี่ยล่อปะเนี่ยล่อปะเอาดิเอาปะเอาปะล่ะโอเคมันแฟดไปแล้ว
Why? Because I can.
กันก่อนนะเพื่อนกันก่อนรอสวน
Let's dance.
โอเครวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมกลุ่ม
Engage.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอจะเอาเหรอหมอดู อือ
Danger.
รวมกลุ่มเพื่อนมังกรตัวนี้เราต้องได้
Engage.
I can't wait.
Engage.
Is that fear I smell?
โอ้โอ้ยโอ้ยคลิปตี รวมเพื่อนรวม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 
Keep friends close and enemies guessing.
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยบอม โอ้โหบอมจะแตกแล้ว ไม่ไหว วู้โอเค
Too easy.
โอเคได้มันมาได้มันมาแล้ว
Enemy slain. Enemy rampage.
โอ้ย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 อะไรวะเนี่ยโอ้โห
Enemy double kill.
ไม่รอด
Unstoppable.
สวยเพื่อนสวยสวยสวยแต่ตอนนี้ถอยก่อนโอ้โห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 ไม่รอด
Enemy slain.
โอ้โห
Enemy is dominating.
โอ้โห เอาใหม่เพื่อน ไปไปทำหน้าที่ มิดฟอร์จูน
Retreat from the dragon.
ลาชาติ
The enemy team has slain the dragon.
สวยแล้ว เออ มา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 รวมรวมเคลียร์คลิปก่อน
Keep friends close and enemies.
โอ้โห บาลอน โอ้โห
Engage. Attack Baron.
เฮ้ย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  กำลังไปเพื่อนกำลังไป
My pleasure.
On my way.
Only fools hesitate.
ว้าวไปก่อนไปก่อนกวนมันกวนมันอย่างเดียว
Shut down.
โอ้โอ้สวย ว้าวว้าว
Your team has slain Baron.
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
Next time,
ไปแล้วเว้ยโอ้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 อะไรวะเนี่ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยดิไปด้วยไปด้วยไปด้วยสวยเฮ้ยจบเลย จบเลย
Double attack the turret.
อย่างนี้
Attack the Nexus.
ไม่ต้องรอมันเกิดแล้วเพื่อนเฮ้ยแต่คลิปกลางโอ้โห
Enemy slain.
คลิปไม่เป็นใจด้วย โอ้ยโอ้ย
I've made my choice.
รอด้วยคลิป
Love for nothing.
ตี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 จบจบอย่างนี้ต้องจบ ได้ไหม
On my way. Attack the Nexus.
โอเคโอเคโหมันจะเกิดไม่น่าทันว่ะเพื่อน อ๋อแน่โอ้โห
Engage.
Because I
กลิ้งเลยกลิ้งรอเลย ป้อมป้อม
Let the blood.
Enemy turret destroyed.
โอเคได้โอ้โห พ่อมา พ่อมาแล้ว โอ้โห สวยปาดไปดิปาดไปดิว้าวโอ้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 
Enemy slain. Slain. Rampage.
ปากไปว้า
Enemy turret destroyed.
ว เอาเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอโอ้ย
Double kill. Unstoppable.
โอ้ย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  โอ้ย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 ฮิวหน่อยสวย รอสวนอยู่เพื่อนรอสวนอยู่เพื่อนรอสวนอยู่เพื่อนได้ได้ป้อมได้ป้อม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
Turret destroyed.
ว้าวว้าวว้า
Have slain an enemy.
ว ว้าวว้า วู้
Dominating.
ว้าว
Enemy turret destroyed.
สุดยอด
Victory!
โอ้โห victory โอ้โหสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาใหม่นะเพื่อนเกมหน้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากด้วยนะครับ หากพูดจาคำไหนไม่สุภาพออกไป ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ